แสงนี่เนาะ Abu Garcia Black max sx เนาะ ตัวนี้สีแดงดำเนาะ หากซื้อมายังไม่ได้ตีเลยนะยังไม่ได้จับปั๊บ ได้อย่างเลยซื้อมาวานนี้ก็ขึ้นสายปะไว้เนาะ อยู่อยู่ อยู่อยู่มีไฟด้วย ย้ำ ย้ำ เรื่องข้อเสียก่อนเนาะ ข้อเสียคือหนึ่งนี่นะ ถ้าเราใส่สายลายนะมันจะแบบ อันหูอันนี้มันนะ เขาเอิ้นหูอย่างวะ ข้อดีของมันคือ หนึ่งระบบน่วงของอาบูนี่แบบ สุดจัดอาแทบไม่ได้ปั๊บอย่างเลยค่อยมาเกือบตีได้เลยนี่ ปั๊บ เครื่องซัมบ้อนี่นะ อ่ะ กลับทักทายสวัสดีไอ้น้องนักศึกษาหมดทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BM Fishing มื้อนี้ก็ ออกมา หนองเสือมอีกแล้วเนาะคือ ตอนช่วงไหนมีป่ากับมาแถวนี้แหละเพราะหนองมันกว้างเราก็ มาได้เรื่อยๆนะบ่แม่น มันบ่ได้เป็นไม้แบบเป็นคลองเนาะอันนี้เนาะมันเป็นหนอง หนองใหญ่เลยแหละนี่มื้อนี้มา นี่ ว่าสิมาเจิมแล้วก็มารีวิวเบิ่งกัน รอกตัวนี้เนาะ ของอาวูนะเดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ มันแสงนี่เนาะ Abu Garcia Black max sx เนาะ ตัวนี้สีแดงดำเนาะ หากซื้อมายังไม่ได้ตีเลยนะยังไม่ได้จับปั๊บ ได้อย่างเลยซื้อมาวานนี้ก็ขึ้นสายปะไว้เนาะนี่ ประกบคู่กับรอกเออกับคันอัน Weebass FINO เวอร์ชันสองนะ ถือว่าเข้ากันอยู่เนาะมันเป็นแบบ ตัวคันก็เป็นดำดุตัวนี้ก็ แดงดำเนาะ พอดีเลย เข้ากันอยู่เดี๋ยวก็ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะว่าจะมีผลงานบ่ เดี๋ยวสิตีเรายังรีวิวให้เบิ่งเนาะ ว่าจะเป็นยังไงเอ้าใครเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าจะได้เจิมบ่ เอ้ามาเบิ่งกันเนาะ นี่เบิ่งทำอิฐนี่ เดี๋ยวเรา feeling กันจับถือถือว่า โอเคเลยนะตอนนั้นคือมันใหญ่เนาะเวลาประกบคอนี่นะนี่ อันนี้มันจะพอดีลงมาเพียงกับ อ่าคันเลยนะมันก็ให้ได้จับง่ายนี่ แล้วเบื้องทางนี้มันคือว่าน้อยๆวันนี้ นี่เข้ามือเลยเนาะสายวันนี้ใช้เป็นสาย Pe สองนะ ส่วนระบบน่วงนี้ก็ยังไม่ได้ปรับอย่างเลยนะเดี๋ยวสิ ลองปรับเบิ่งก่อนเนาะ หากระปรับก่อนสปูนหน่อยนึงไว้ แต่ก็เนี่ยถือว่า แก๊กๆนิดนึงเนาะ เฮ้ยนี่มีตัวขึ้นทุกคน โอ้ยังไม่ได้ปรับเบรกอีก โอ้เบรกในเขาน้อยเดียวกันแน่นเลย แต่มันตีสวนลมเนาะ เออแต่ว่าคุมฟู่ดี แต่หากว่ามีเสียงอย่างเลยนะอันนี้ มันเงียบกริบของ บ่คือเมื่อนั้นเนาะ ปลาน้อยกัดทุกคน เจ้าน้อยดีเนาะ แล่นมาจุบแล้วกัน นี่คือความหวังเพราะว่า ก็เจ้าตึกษาหรือว่าแหบ่ได้เนาะ โอ้โหอยู่อยู่โอ้โหลุด เฮ้ย โอ้โห มีไซส์ด้วยทุกคน ของงาก่อน อืม โอ้ยเสียดายดิ บ่เอาได้เนาะกัดมาหนึ่งนะ ดูดู มีไซส์ด้วย ยำ ยำ โอ้หลุด โอ้ยสวย อืม แม่งเอ้ยเพื่อมันสิกัด มันน่าจะประทันเข้าดีเนาะ โอ้ย เสียดาย ตัวใหญ่อยู่นะเมื่อกี้นะ น่าจะบรุษสามขีดอ่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเยอะกันเนาะ โอ้เสียดายทุกคนเกือบละ อ่ะทุกคน วันนี้ก็มาฮอตท้ายคลิปแล้วเนาะ สรุปผลงานวันนี้คือ แห้วเนาะทุกคน ป้ามาวัดตัวนั้นรุดเสย ขากลับมาสีเนาะ คิดว่าอยู่แล้วเลยวัดย้ำย้ำรุดเนาะมันยังยังบ่เข้า น่าจะดวงเบ็ดยังบ่ทะลุมันนะ คันทะลุในรุดยากมัน มันเป็น เยื่ออย่างเนาะคันทะลุนะเปอร์เซ็นต์รุดนี่น้อยสุด ที่มาสรุปให้ฟังเนาะว่าหลังจากที่ตีไปนี้เป็นยังไงเนาะสำหรับ ดอกตัวนี้ นี่เนาะ ดอกอาบูตัวนี้ก็ถือป่ะ ที่ว่าเรื่อง นั่นก่อน เรื่องข้อเสียก่อนเนาะ ข้อเสียคือหนึ่งนี่ ถ้าเราใส่สายลายนะมันจะแบบ อันหูอันนี้มันนะ เขาเอิ้นหูอย่างวะ หูบ้านเขาคอยแบบนี้นะ มันจะแบบเป็นหูค่อนข้างอ้าวน้อยนิดนึงเนาะ แล้วมันจะกดสายเอานะเห็นไหม สายมันจะบอ สายมันมันจะออกแบบ บ่โล่งนะบ่อิสระนะ มันจะมีกดอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ ส่วน ข้อเสียที่สองก็คือ บ่มีขี้เกียงทุกคน บ่มีขี้เกียงอีหยังเลยนะ ทั้งสตาร์แดกทั้งสาลากก็บ่มีเนาะ วันนี้ว่าข้อดีป่ะนี่ ข้อดีของมันคือ หนึ่งระบบน่วงของ อาบูนี่แบบ สุดจัดอาแทบบ่ได้ปรับอย่างเลยค่อยมาเกือบปีได้เลยนี่ ปรับ เครื่องซัมบอนี่นะ ตัวตัวนี้คือแม็กนะทางนี้คือแม็กตัวนี้คือมินเนาะ ปรับขึ้นมาฮอดนี้ ฮอดฮอดนี้เนี่ย บุเครื่องซ้ำนี่ทุกคน ปรับขึ้นมาบุเครื่องซ้ำทั้งที่เม็ดน่วงมันมีแต่ห้าเม็ดได้อยู่ทางไหนนะ แต่แบบคุมผู้คุมผู้โคตรดีเนาะ ถือว่าดีนะมันตีส่วนลมมีแต่อันจังหวะ ผู้นี่มีแต่จังหวะเฮาตีอัน บ่ถึกจังหวะมันซื่อๆเนาะ แล้วข้อสองก็เบรก เบรกนี่ก็ปรับน้อยเดียวกันแน่นแน่นดีนะ แบบระบบเบรกก็ดีเนาะ แล้วข้อสามคือหูห้างมันนี่ เวลาประกบเข้ากับอันนี้แล้วมันจะแบบ คือแบบน้อยนะแต่เฮาเบิ่งคือใหญ่ๆตอนนี้ ประกบเข้า กับคันแล้วมันคือน้อยๆเรียบกับคันเนาะนี่ มันจะเรียบกับคันไป แล้วก็ แขนมันนี่ก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะนี่อันนี้รอบเป็นรอบ หกจุดสี่นะพอดีเนาะซ้ำนี้เนาะสำหรับตัวค่อยนะ เพราะว่าคันค่อยดิ้นรอบเจ็ดค่อยกับสิกอซ่านะ คัน ดิ้นรอบหกจุดสี่นะคือกอปกติเลยมันก็สิได้ สั้นอีกแบบหนึ่งเนาะ อ่ะก็ถือว่า ยังไม่ได้เจิมทุกคน ยังไม่ได้เจิมเนาะได้แต่รีวิวทุกคน <laughs> ในเวลาไปเจิมเพราะว่าเมื่อนี้ มานี่ก็เจอคน ตึกป่าคน หาป่าเต้นเนาะมันก็เลยครับ เอามาหลังพระเจ้าเนี่ยนะมาเห็นพระเจ้าตีป่าไปพุ่นละเออว่านแห่ไปพุ่นละ แล้ว มันก็ป่ามันก็ตื่นหมดเนาะ แต่ว่าก็ยังมีกัดอยู่เนาะวัดเกือบไรเนาะ เอ้าจังไหนก็ ใส่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะเนาะ เดี๋ยวเมื่อหน้าจะไปเจอไหมเนาะตอนนี้เนาะใบมือฝนตกนี่ออกมานี่ หัวหัว มีโตแน่นอนเนาะคันมือฝนตก แต่อันนี้มันแดดแห้งเนี่ยนี่ เดี๋ยวนี้ฮอตแปดโมงซะบ่แดดให้แดดว่าแล้วนะ เดี๋ยวขอตัวกลับเฮือนกันเนาะ คันว่า ไปคลิปหน้าค่อยไปเจอกันบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า